ตายแล้วยุงเพล่รู้สึกขนาดนี้เลยลบออกมาลูกโกมามิคได้ยินไหมเนี่ยหนูเขียนจะลม้มแล้วเอาลมนะ้ลมแนละ้วล้มแล้วเอาชอนนะ็อตแล้วนะเอา ออไปไใจแล้วออรถออกนหมดแล้วนี่นเสียเลยต้องมีพี่ล้มสักทีแน่เลยแหละดูดูรถเค้นสิดูเค้นิโอ้ยล้มแล้ว

่อหน้าต่อตาเลยดูดูสองคนน้นอยู่ข้างดูคนน้นเลยไอเฟอรมานี่ต่อหน้าต่อตาเลย เทาใหญ่ซะท่านดิ้มไหนส้ยมีที่เดียวที่เราหรือที่อื่นมีเป็นไงบ้างเนี่ย